ถ้าคุณอยากมีผู้ติดตาม 10,000 คนภายในเวลา 1 เดือน โดยที่ไม่ต้องใช้เงินยิง ad เลยสักบาทดูคลิปนี้ หลายคนคงรู้ว่าการที่เรามีผู้ติดตาม 10,000 คน จะสามารถเปิดรับรายได้จาก Facebook ได้ รวมถึงจะทำให้แบรนด์ของเราดูแพงมากขึ้น ดูดีมากขึ้น แต่หลายคนพยายามทำคอนเทนต์ออกมา แต่ทำไมเพจของคุณไม่โตถึง 10,000 คนสักที ผมจะแชร์วิธีการครับว่าผมใช้วิธีไหนที่สามารถสร้างผู้ติดตามได้ 10,000 คนภายในระยะเวลา 1 เดือน สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำคือการตั้งเป้าหมาย มันไม่มีอะไรหรอกครับที่ได้มาฟลุกๆ การที่คุณจะมีเพจที่มีคนติดตามถึง 10,000 คน คุณจะต้องมีเป้าหมายครับว่าเดือนนี้คุณจะต้องมีคนติดตามเท่าไหร่1,000 คน 5,000 คน หรือ 7,000 คน คุณจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน เพราะการที่คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน จะทำให้คุณทำสิ่งที่ 2 ได้ นั่นก็คือการวางแผน คุณต้องเขียนมาเลยครับว่าใน 1 เดือนคุณจะต้องทำอะไรบ้างทำคลิปกี่คลิปทำบทความกี่อันลงรูปภาพเท่าไหร่ไลฟ์กี่ครั้ง และคุณสามารถเอาเทคนิคจาก EP ที่ 2 ที่ผมสอนไปเรื่องของ trending timeless แล้วก็ target การที่คุณประยุกต์ใช้เทคนิคที่ผมได้อธิบายไปแล้ว มันจะทำให้คุณสามารถสร้างผู้ติดตามได้อย่างรวดเร็ว ตั้งเป้าหมาย วางแผน แล้วก็ลงมือทำนั่นก็คือสิ่งที่ 3 ครับ การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ขอย้ำเลยนะครับว่าอย่างสม่ำเสมอ ยกตัวอย่างในเคสของผม แต่ก่อนผมก็ตั้งเป้าหมายครับว่า 1 สัปดาห์ผมจะต้องลงคลิปให้ได้ 2 คลิป และในช่วงนี้ที่ทำคอนเทนต์ให้ความรู้เรื่องของการเล่าเรื่องเรื่องของการทำเพจ แล้วก็เรื่องของธุรกิจ ผมก็วางแผนไว้ครับว่าใน 120 วันต้องทำคลิปให้ได้ 99 คลิป และเราก็มีกลุ่ม community ที่ทำแข่งกับเพื่อน เพื่อทำให้เราเนี่ยเกิดนิสัยการทำอย่างสม่ำเสมอ เมื่อคุณมีเป้าหมายและคุณทำอย่างสม่ำเสมอ แต่บางครั้งมันก็ไม่ทำให้เพจของคุณโตขึ้น เพราะคุณขาดสิ่งสุดท้ายที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือการพัฒนาทักษะที่คุณขาดอยู่ ผมเคยพูดไปใน EP ที่ 1 นะครับว่าในการทำออนไลน์เนี่ยมันจะมีทักษะอยู่ด้วยกัน 3 อย่าง อันที่ 1 คือการผลิตสื่อ อันที่ 2 การขาย แล้วก็อันที่ 3 เรื่องของการเล่าเรื่อง storytelling ไอน์สไตน์เคยพูดไว้ว่ามีแต่คนบ้าเท่านั้นที่อยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ แต่ยังทำด้วยวิธีการเดิมๆ เหมือนกันครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณทำเพจแล้วมันไม่โต สิ่งที่คุณจะต้องกลับไปก็คือว่าคุณจะต้องไปดูครับว่าทักษะที่คุณยังไม่ได้พัฒนาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ไม่อย่างนั้นคุณพยายามตั้งเป้าหมายวางแผน ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ แต่มันก็ไม่ได้สร้างผลลัพธ์ที่คุณตั้งใจ ก็เพราะว่าคุณยังใช้ความรู้แบบเดิมๆ คุณยังทำในสิ่งเดิมๆอยู่ แต่ถ้าคุณลองเปลี่ยนใหม่ลองปรับปรุงเรียนรู้พัฒนา การที่คุณจะมีผู้ติดตามหมื่นคนแสนคนหรือว่าเป็นล้านคนเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าคุณอยากมีผู้ติดตาม 10,000 คน ภายใน 1 เดือนโดยที่ไม่ต้องยิง ad ลองทำตามสิ่งที่ผมบอกดู แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้น การที่คุณมีคนติดตามถึง 10,000 คน นั่นหมายความว่าคน 10,000 คนนั้นเขาเห็นคุณค่าของคุณ เขาได้คุณค่าอะไรบางอย่างจากคุณ แต่ถ้าวันนี้คุณไม่เชื่อว่าสิ่งที่คุณทำมันมีคุณค่า ไม่ว่าคุณจะตั้งเป้าหมาย วางแผนลงมือทำหรือปรับปรุงวิธีการสื่อสารของคุณยังไง คุณก็เลิกทำมันอยู่ดี คนที่ลงมือทำจนถึงตอนนี้ สิ่งที่คุณทำมันมีค่า แม้บางครั้งคุณอาจจะยังไม่เชื่อและสงสัยตัวคุณเองก็ตาม